สวัสดีค่ะ แอนอุรัสยา เรื่องวันนี้นะคะก็คือแอนไปเห็นคลิปของช่อง JZB Studio นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่อง YouTube ที่โด่งดังมากๆในประเทศไทยของเรานะคะทุกคนซึ่งเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับ 10 เกมที่ไม่ตรงปกหนึ่งในนั้นนะคะคือเกม Homescape นะคะที่แอนติดเกมนี้มากๆแอนเล่นมาอย่างช่ำชองนะคะเรียกว่าแอนเนี่ยเป็น professional ในด้านเกมนี้แอนคือ genius แอนคือ level max
คือสูงสุดเป็นบอสเป็นทุกอย่างนะคะ
ซึ่งพี่เขาได้พูดเกี่ยวกับเกมนี้ไว้อย่างนี้
โหอัจฉริยะมาก เป็นเกมที่ผู้ชายอย่างกูที่ชอบขี้เกียจเก็บบ้านเนี่ย เห็นแล้วอยากโหลดมาเล่นทันที แค่เห็นตัวอย่างเนี่ยก็อยากเดินเข้าไป shake hand คนผลิตเกมนี้แล้ว มึงคิดได้ยังไง genius ชิบหาย แต่พอโหลดมาเล่นไอ้สัตว์ให้กูมาเป็นพ่อบ้านจะซ่อมบ้านทีแม่งต้องใช้สมองชิบหาย มึง Candy Crush ปะเนี่ยแหกตาประชาชนชัดๆ
ก็คือเขาบอกว่ามันไม่ตรงปกใช่ไหมในเรื่องของพ่อบ้านเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวแอนจะเปิดเกมแอนให้ดูเลยนะบอกเท้าความก่อนดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกม เรียงเพชรคือเราก็เรียงเพชรนู่นนั่นนี่ไปใช่ไหมแล้วก็เอาดาวที่ได้ไปสร้างบ้านซึ่งเราก็ต้องเล่นเยอะมากกว่าจะซ่อมบ้านได้ใหญ่ขนาดนี้เกมพ่อบ้าน ก็ใช่ที่บอกว่ามันไม่ตรงปกไม่จริงค่ะแอนเล่นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เจอด่านนี้ สั้นๆจริงๆแล้วมันก็ตรงกับในโฆษณานะคะก็คือเราก็พาไปเจอกับสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ซ่อม เป็นมินิเกมที่คล้ายๆกับในโฆษณาที่เขาบอกไว้ก็คือในการซ่อมหรือว่าพาไปนู่นนั่นนี่ต่างๆมันก็จะมีการซ่อมแซมใช่ไหมแล้วแต่สถานการณ์คือจริงๆแล้วมันเป็นเกมแนว story มากกว่าเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ เป็นเรื่องราวไงซึ่งแอนเล่นกว่าจะไปเจอด่านที่เหมือนกับในโฆษณานะคะก็เล่นมาจนถึงเลเวล 2430 ใช้เวลาเล่นประมาณ 3 ปี แล้ว 3 ปีจริงไม่อิงนิยายทุกคนตอนนี้แอนเป็นเทพแล้วนะคะ เทพเกมเรียงเพชร